สวัสดีครับพบกับ BAIMAI อีกแล้วในขวดแก้วไม้ครับนั่นเองหัว ผมก็ได้ต่อต่อหินมานะฮะตรงนี้ ตรงนี้เลย เพื่อเอามาเอาของนะครับ มีหีบอยู่ข้างบนนะครับ โอเค ผมลืมไปนะฮะ ก็เลยเพิ่งต่อนะฮะ ก็เลยต่อไปอย่างนี้อ้า เลย อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ตกแล้วไม่ไม่ขึ้นไม่ให้ดูแล้วแล้วเลี้ยงแจ้ด้วยนะครับ แจ้แจ้ แจ้ แจ้อ่ะแจ้นี่ไง แจ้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 ว่าไงแจ้ ครับเจ้านายอ่าอ่าอ่าโอเคแจ้ จะกำเนิดลูกของแจ้ครับ อ้าวไม่ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็กันแจ้ออกนะครับก็มีประตูนี่ ฮะ ก็นี่ครับก็เป็นอย่างนี้นี่เอง ก็นะครับก็ผมคิดอะไรได้เยอะเลยนะครับว่าผมจะมาทำอะไร แต่ว่าผมก็ลืมไปหมดแล้วโอเคนะครับ ผมได้ลงมอดไปนะครับก็ ลงมอดขี่หมู ขี่หมูได้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยขี่อะไรก็ได้เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวผมขี่ได้สัตว์ขี่แจ้ก็ได้อ่า ว้าอ่าอ่าขึ้นอันนี้ได้เองเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกสูงบล็อกต่ำบล็อกอะไรก็ได้ หรือถ้าเป็นแจ้ก็จะลงแบบนิ่มๆนะครับเพราะมันปีกเออหมูก็ลงแบบนิ่มๆนะครับแต่ว่ามันจะ เจ็บนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแจ้ฮะ นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดู นี่งอ หมูก็ขี่ได้ครับ เดี๋ยวถ้าลงอันนี้มันก็จะ ทะลุบล็อกหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวถ้าเป็นในสกาย เอ้ยไม่ใช่สกายกริ ไม่ใช่สกายบล็อกเลย เอ่อในขวดแก้วนะฮะมันก็จะต่ออย่างนี้นะมันก็จะหลุมไปอันหนึ่งเลย ลองไปขี่หมูนะครับผมขอปรับนะครับขอโทษด้วยอันนี้ผมไม่ได้เสกของไม่ได้อะไรนะฮะผมแค่ อันนี้ผมแค่ขอปรับเป็นแบบไม่มีชีวิตนะฮะ นะครับเออเอาจริงๆนะครับผมไม่ได้เสกของอะไรนะ นกเว้นของที่มีแล้วมันหายไปนะฮะเพื่อนโดนะเพื่อนโดไม่ใช่เพื่อนโดเพื่อนมาเล่น อันแบบเอ้ยอันนี้นะฮะแต่ว่า เออเรียกว่าอะไรฮะแบบว่า เออแบบว่า มาเล่นแล้วเอาของขโมยไปแล้วก็ปรับเป็นแบบไม่มีชีวิตแล้วของก็หายไปหมดเลย นั่นเองนะฮะก็ โอเคครับ ก็ได้ปรับเป็นมีชีวิตเหมือนเดิมนะครับเรามาขี่หมูให้ดูนะฮะได้ทั้งลูกหมูแม่หมูนะฮะกดไปที่ตัวมันอ้า อ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้า นะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะฮะ ว่าหมูมันทำอย่างนี้ปั๊บแล้วก็ตกนิ่มๆนะครับแต่หมูจะเจ็บนั่นเองนะครับก็โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เอาละครับก็ อ้าย โอเคครับแป๊บนึงนะฮะ เอาไปไม้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ อยากดูต่อนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้บายละ